สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ 21 เมษายนนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ เมื่อวานปิดลดลงไป 8.05 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,191 ถึง 1,209 นะคะ ปิดที่ 1,196 นะคะ สำหรับราคาทองคำก็ได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นสหรัฐนะคะ ที่ปรับตัวขึ้นมาแรง 208.63 จุดนะคะ ในขณะที่ ค่าเงินดอลลาร์ก็ทรงตัวนะคะ กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย และนักลงทุนก็กำลังประเมินความเสี่ยงของกรีซที่จะผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีคลังของยูโรโซนในเรื่องกรีซแล้วก็การปฏิรูปเศรษฐกิจของกรีซในวันศุกร์นี้ด้วยนะคะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำในระยะสั้นก็ยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งไซด์เวย์ในกรอบ 1,180 ถึง 1,210 นะคะ โดยนักลงทุนก็ให้ความสนใจ ในเรื่องของการประชุม FOMC ของสหรัฐในวันที่ 28-29 เมษายนนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกาศนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ก็มีเรื่องที่ประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ชี้ว่าการปรับตัวของเศรษฐกิจก็เป็นปัจจัยที่จะกำหนดว่าเวลาว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะ ส่วนทางด้าน รองประธาน ECB นะคะ ก็มั่นใจว่ากรีซจะยังอยู่ในยูโรโซนต่อไป ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อขึ้นแตะเส้นกรอบบนของ Channel นะคะ แล้วก็แนวต้านเส้น Moving Average 400 นะคะ ในราย 240 นาที ก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ ก็มีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ก็มีที่ 1,188 แล้วก็ 1,180 นะคะ แนวต้าน 1,200 แล้วก็ 1,210 นะคะ เราก็ให้เทรดดิ้งในกรอบนี้นะคะ ถ้าขึ้นชนแนวต้านก็ให้ ปิดลองทำกำไรนะคะ แล้วก็เปิด short ลงมานะคะ เพราะในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านกรอบบน ของ Channel ขึ้นไปได้นะคะ ส่วนการอ่อนตัวลงมาที่แนวรับนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่จะเปิดลองได้เหมือนกันนะคะ ส่วน แนวรับ 1,188 แล้วก็ 1,180 แนวต้าน 1,200 แล้วก็ 1,210 นะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนปิดบวกได้ถึง 1,208 จุดนะคะ นักลงทุนก็เข้าซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับผลประกอบการนะคะ ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ ปิดที่ 32.38 เช้านี้อยู่ที่ 0.42 เงินดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้นมา ส่วนเงินยูโรก็ร่วงลงนะคะ จากความวิตกว่ากรีซจะผิดนัดชำระหนี้ ราคาน้ำมันดิบใน SMEX ก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ 1.15% บวกไป 0.64 เหรียญ ปิดที่ 56.38 เหรียญนะคะ นี่ก็เป็นผลจากสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคุชชิงลดลงกว่า 900,000 บาร์เรลนะคะ ในช่วงวันที่ 14-17 เมษายน ส่วน SPDR ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม เรามาดู Dollar Index กันนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ราคาก็สามารถดีดตัวขึ้นได้จากเส้น Moving Average 200 MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวได้ต่อนะ แนวรับมีที่ 97.5 แล้วก็ 97.0 แนวต้าน 90 98.2 แล้วก็ 98.6 นะคะ ให้ Trading Long ส่วนเงินบาทภาพกราฟราย 240 นาทีก็สามารถ rebound ขึ้นได้จากแนวรับเดิมนะคะ แนวโน้มในช่วงนี้ก็ยังแกว่งตัว sideway ในกรอบ แนวรับมีที่ 32.3 แล้วก็ 32.2 แนวต้าน 32.5 แล้วก็ 32.6 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที แนวโน้มระยะสั้น เป็นขาขึ้นแนะนำให้เข้าซื้อเมื่อราคาลง โดยมีแนวรับอยู่ที่เส้น moving average 50 หรือว่าบริเวณ 62 เหรียญ แนวรับมีที่ 62.0 แล้วก็ 61.0 แนวต้าน 65.0 แล้วก็ 66.0 นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนตัว Single Stock นะคะ Siri M15 ในภาพกราฟรายวันแนวโน้มระยะสั้นก็เป็นขาขึ้นนะคะ ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 2.1 แล้วก็ 2.2 แนวรับมีที่ 2.0 แล้วก็ 1.93 แนวต้าน 2.1 แล้วก็ 2.2 ให้ Trading Long True M15 นะคะ ภาพกราฟรายวันยังยืนเหนือเส้น Moving Average 200 แนวโน้มระยะยาวเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ระยะสั้นมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงได้หลังจากที่มีสัญญาณการอ่อนตัวลงของแรงซื้อ แนวรับมีที่ 13 บาท แล้วก็ 12 บาท 80 แนวต้าน 13 บาท 50 แล้วก็ 13 บาท 70 นะคะ ให้ trading ในกรอบ IRPC M15 ในภาพกราฟรายวันแนวโน้มเป็นขาขึ้น ราคาทดสอบแนวบริเวณแนวต้านเดิมอีกครั้งถ้ายืนได้ ยังมีโอกาสไปต่อสูง แนวรับมีที่ 4 บาท 50 แล้วก็ 4 บาท 20 แนวต้าน 4 บาท 90 แล้วก็ 5 บาท 30 นะคะ ให้ trading long สำหรับเส้น 50 นะคะ เมื่อวานอ่อนตัวลงมาที่แนวรับบริเวณเส้น moving average 200 ในราย 240 นาที ขณะที่ RSI ก็อ่อนตัวลงจากเขต overbought นะคะ ถ้าหากวันนี้ไม่หลุดแนวรับ 1,030 จุดก็คาดว่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้เราก็ให้ปิด short ทำกำไรแล้วก็เปิด long โดยประเด็นก็มีเรื่องของดาวโจนส์ที่ปิดบวกไป 208.63 จุดนะคะ ส่วน ในตัวของภาพทางเทคนิคเองเมื่อวานไม่หลุดแนวรับ บริเวณ 1,032 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้จากแนวรับบริเวณนี้นะคะ แนวรับวันนี้ก็ 1,030 จุด แล้วก็ 1,019 จุด แนวต้าน 1,040 แนวต้าน 1,040 จุด แล้วก็ 1,046 จุด สำหรับเซ็ต50 ซีรีส์ M15 แนวรับ 1,029 แล้วก็ 1,015 จุด แนวต้าน 1,040 จุด แล้วก็ 1,046 จุดนะคะ เราก็ให้ปิด short ทำกำไรแล้วก็เปิด long นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มี ข่าวธนาคารเกี่ยวกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ประกาศผลประกอบการอย่างเช่น SCB ก็มีกำไรสุทธิ 13,152 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 0.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็มีรายได้จากดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น 20,530 มีการเพิ่มมีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิอยู่ที่ 20,532 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 6% แล้วก็สินเชื่อเติบโตเพิ่มขึ้น 4.3% สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ